สวัสดีค่ะ นุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นก็อยู่ที่สวนผักนะคะ นุ่นก็มาตัดผักนะคะ ทุกคน ตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ทุกคนก็มาตัดผักนะคะ ตี 2:30นะคะ ตี 3นะคะ มาตัดผักนะคะ นี่ก็บรรยากาศที่สวนผักนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวขออนุญาตดูนาฬิกาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ตี 4:50นะคะ ทุกคนพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็ยังเช้าอยู่นะคะ มาตัดผักตอนกลางคืนก็จะมีไฟฉายอันนี้นะคะ ทุกคน ไม่ได้ไปส่องกบนะคะ แต่ว่ามา ตัดผักนะคะส่องไฟตัดผักนะคะ แล้วก็จะมีไฟ ดวงใหญ่อันนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ สำหรับส่อง เพราะว่าตอนกลางคืนมันจะมืดใช่ไหมคะ นี่นุ่นก็ ตัดผักเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเอาก้นนะคะหงายขึ้นนะคะ เรียงไว้นะคะหงายขึ้นนะคะ พอหงายขึ้นเสร็จใช่ไหมคะ ทุกคนที่ก้นของผักนะคะ อันนี้คือผักหนึ่งต้นนะคะ ทุกคนผักหนึ่งต้นเนี่ยตรงก้นเวลาที่เราตัดออกมานะคะ มันจะมียางสีขาวๆอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่คือผักหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะ มีที่ฉีดนะคะล้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีรถใส่ผักนะคะ แล้วก็มี ที่ฉีดน้ำตรงนี้นะคะ タコ入れるお願いします。タコ入れる。お願いします。ありがとうございます。นี่นะคะ ทุกคนสามีก็ ฉีดน้ำล้างอย่างนี้นะคะ ที่มันจะมียางสีขาวๆที่ก้นนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องเอา ผักนะคะ ทุกคนใส่กล่องนะคะ อุปกรณ์ของนุ่นก็จะมีที่นั่งอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เป็นกล่องโฟมนะคะ มัดติดกับก้นนะคะ เพราะว่านุ่นต้องนั่งตัดผักตลอดนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีมีดนะคะ มีดอันนี้นะคะ ทุกคน ผูกติดเอวไว้นะคะ มันเป็นอุปกรณ์สำคัญมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดู ตอนที่ สามีเอาผักใส่กล่องนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็ใส่อย่างนี้นะคะ กล่องหนึ่งนี่นะคะ ทุกคนก็จะมี 15 ต้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นอาชีพของนุ่นนะคะ โอ้ ขออภัยค่ะ ก็เป็นอาชีพของนุ่นนะคะ ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนมาตัดผักนะคะ วันนี้นุ่นก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ